เจริญสุข เจริญพร ท่านผู้สนใจในการฟังธรรมทั้งหลาย โอกาสของชีวิต ก็ <coughs> เป็นโอกาส ที่เราท่านทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้ น้อมจิตน้อมใจให้มีสติ สัมปชัญญะ รู้ตัวตัวพร้อม เพื่อจะได้มีกำลัง สติกำลังปัญญา อยู่กับโลก อย่างเข้าใจโลก อยู่กับโลกอย่างรู้โลก เพราะการ รู้ เห็นตามความเป็นจริง มีสติสัมปชัญญะอยู่ ชื่อว่าเราไม่ประมาท ทุกข์ทั้งหลาย ที่เกิดขึ้นด้วยเหตุปัจจัยต่างๆ มันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ ของธรรม ผู้ที่ฝึก จิตดีแล้ว จึงเห็นโลก เป็นธรรมดา จึงเห็นโลก เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่อง ที่พระบรมศาสดาองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านให้เรา มีสติไม่ประมาท เพราะการประมาทนั้น มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้เราไปยึดทุกข์มาเป็นเรา ไปยึดทุกข์มาเป็นของเรา ไปยึดทุกข์มาเป็นตัวเป็นตนของเรา แท้ที่จริง ตัวตนของเราความรู้สึกที่เป็นเรา มันก็เป็นธรรมชาติ เป็นสัญชาตญาณ ของคนและสัตว์ทั้งหลาย ที่ ไม่ได้น้อมจิตน้อมใจ ให้เห็นความจริงอันประเสริฐ น้อมจิตน้อมใจ เห็นสิ่งที่ เกิดขึ้น ในจิตในใจของเรา ท่านจึงให้เราโอปนยิโกน้อมไปดู ดู สิ่งที่มันเกิดขึ้น ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเวทนา ที่เป็นสุขเป็นทุกข์ เวทนาที่ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ หรือเรียกว่าเฉยๆมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป อันนี้เป็นธรรมชาติ ของเวทนา ที่เกิดขึ้น หมุนเวียนเปลี่ยนไป เป็นเรื่องธรรมดา ของเวทนา มีสุขบ้าง มีทุกข์บ้าง มีไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง เป็นเรื่องปกติ ผู้ที่พิจารณาเห็น ความจริงอันประเสริฐเหล่านี้ เห็นความจริงเหล่านี้ ยอมรับความจริงเหล่านี้ด้วยสัจจะ ด้วยนะโมคือน้อมนะ นะโมคือน้อม รับไว้คือรับเอาไว้ในใจของเรา เพื่อจะไม่ให้ใจเราสำคัญมั่นหมายเห็นผิด จากความเป็นจริงเหล่านั้น ความมั่นหมายและความสำคัญเห็นผิดคืออะไร เพราะความรู้สึกที่เรา เห็นเวทนา ที่เป็นทุกข์ เราก็เข้าใจว่าเป็นเรา ทุกข์ เห็นเวทนาที่เป็นสุขเราก็เห็นว่าเวทนาที่เป็นสุข เป็นเรา เห็นเวทนาที่เป็นเฉยๆหรือกลางๆเกิดขึ้นเราก็คิด ว่าเป็นเรา ความคิดเหล่านั้นเอง จึงทำให้เรา เป็นทุกข์ เพราะสุขเวทนามันไม่เที่ยง ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง ไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ไม่เที่ยง บัณฑิตทั้งหลาย มีพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นต้น เมื่อพระองค์เห็นด้วยสติปัญญา ว่าสิ่งทั้งหลาย เป็นสุขก็ดีเป็นทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพระองค์ก็ เห็นความจริงเหล่านั้น เมื่อจิตของพระองค์ปรงสังขารหรือปรงความคิด ปรงรูปปรงนามที่เกิดขึ้นปรงแปลว่าวาง วางจิตวางใจของตน ออกนะ ไม่ไปเอาสิ่ง เหล่านั้น มาเป็นเราเป็นของเรา ก็เลยไม่มีเรา เข้าไปทุกข์ไปสุข ไปไม่สุขไม่ทุกข์ ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เห็นแต่ธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เห็นความจริงอันประเสริฐ ที่รู้วางความจริงอันประเสริฐก็คือ ตัวที่สติเป็นธรรมอันเอกเกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น มาเป็นเรา มาสำคัญมั่นหมายเป็นเราถอน อัสมิมานะความถือตัวถือตน ถือว่าตัวว่าตนออกมา ออกมาจากธรรมชาติเหล่านั้น ธรรมชาติที่เป็นสุขธรรมชาติที่เป็นทุกข์ธรรมชาติที่เป็นไม่สุขไม่ทุกข์นะ อันนั้นคือธรรมชาติ สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เนี่ย สัจธรรมอันประเสริฐก็คือสติของเรา สติของเราที่ รู้ระลึกเห็นด้วยปัญญา เมื่อเรามีปัญญา รู้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อรู้วางว่างเบาเย็นสบาย รู้วางว่างเบาเย็นสบาย ทำไม พระบรมศาสดา พระองค์ ก็อาศัย สิ่งที่มีอยู่ สิ่งที่เป็นอยู่ สิ่งที่เกิดอยู่ สิ่งที่ตั้งอยู่ สิ่งที่ดับไปนั่นแหละ เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือ เป็น <coughs> เครื่องก่อให้เกิด ปัญญาปัญญาอุทปาธิ จักษุอุทปาธิ ก็คือปัญญาที่เกิดขึ้น แสงสว่างที่เกิดขึ้นดวงตาที่เกิดขึ้น ดวงตาที่เกิดขึ้นคือปัญญาแสงสว่างที่เกิดขึ้นคือปัญญา เมื่อพระองค์มีปัญญาเราจะเห็นว่า รูปลักษณ์ ของ รูปที่เขาเรียกว่าพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่เรากราบ ไหว้อยู่ปัจจุบันนี้ จริงๆเนี่ยมันเป็นเขา บัณฑิต เขาปั้นรูป รูปพระธรรม คือบรรดาพุทธเจ้าทั้งหลายเคารพพระธรรม คนโบราณ หรือว่าบัณฑิตสมัยก่อน เขาก็ไม่รู้ว่า จะปั้น อย่างไร ให้มัน เป็นสิ่งที่เห็นแล้วได้คิด บัณฑิตชนได้คิด ก็คือ ปั้นปั้นพระธรรม พอปั้นเสร็จแล้วเรามากราบเป็นพระพุทธ ฟังให้ดีนะ ปั้นรูปพระธรรม แต่พอปั้นเสร็จแล้วมากราบเป็นพระพุทธ เพราะว่าพระพุทธนั้น ตัวจริงท่าน ก็ เป็นมนุษย์ ธรรมดา เหมือนกับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไป นั่นแหละ ที่ว่าปั้นพระธรรมคืออะไรเขาเรียกว่า ปั้นปริศนาธรรม เราจะเห็นว่า พระเศียรพระเกศ พระเศียรของพระองค์นั้นจะมี ปมเหมือนก้นหอยขมวดขมวดขมวดวนวนวน ไอ้วนวนวนที่อยู่ อยู่บนพระเศียรบ้านเราเรียกว่าหัวนะ ก็คือความคิด ความคิด มันจะวน อยู่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆวนอยู่นั่นแหละ เคยโกรธเคยเกลียด ก็วนมาคิดอยู่อย่างนั้นเคยโลภเคยหลงก็วนอยู่อย่างนั้นเนี่ย คน เคยรักเคยชังก็วนอยู่อย่างนั้นแหละในโลกธรรมทั้งแปด วนอยู่ในลาภเสื่อมลาภ วนอยู่ในยศเสื่อมยศ วนอยู่ใน สุขในทุกข์ วนอยู่ในสรรเสริญนินทา มันวน อยู่ จึง เหมือนปม มันวนๆเหมือนก้นหอยนะ เต็มพระเศียรไปหมดเลย คือมนุษย์ทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกัน ก็จะคิดวนอยู่เรื่องลาภเสื่อมลาภเรื่องยศเสื่อมยศ เรื่องสรรเสริญเรื่องนินทา วน อยู่แต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆไม่จบไม่สิ้น แต่ พระธรรม ในรูปพระพุทธจึงมีพระ พระพระเกศ แทงทะลุปัญหาก็คือแทง คือมียอดแหลมๆเขาเรียกว่าเป็น สัญลักษณ์สัญสัญสัญลักษณ์โลกุตตรธรรม คือสัญลักษณ์ของมือ มือสองข้างมาประกบกันก็เรียกว่าพอไว้บนเศียร จึงเป็นสัญลักษณ์ ของผู้ที่มีนะโมคืออ่อนน้อมถ่อมตน นะโมอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ยอมรับความจริงนั้นซะ แล้วก็วางความจริงนั้นซะ ถอนอัตมิมานะแล้วก็เกิดปัญญาแทงทะลุ ความวน เวียนว่ายตายเกิด ไม่เอาความเกิดมาเป็นเราไม่เอาความแก่มาเป็นเราไม่เอาความสุขความทุกข์มาเป็นเราเพราะมีปัญญาแทงทะลุ ไม่ต้องวนอย่างนั้นอีกไม่ต้องคิดแบบนั้นอีก ไม่ต้องเป็นอย่างนั้นอีกก็คือใช้ปัญญา ปัญญาก็คือ เป็น พระเกศที่แทงทะลุขึ้นไป นี่เราปริศนาธรรม แล้วก็ พระกัน พระกันของพระองค์นี่ก็จะยาวนะ พระกันยาวก็คือ ธรรมเนี่ย จะหนักแน่น ฟังอะไรก็ฟังรู้หมดทุกอย่างแต่ ไม่ปล่อยให้สิ่งที่ได้ยินนั้นครอบงำจิตใจได้ เขาจะนินทาเขาจะสรรเสริญ เขาจะยกยอปอปั้นเขาจะว่ายังไงนะ หูก็หนักแน่นนะเขาพระ พระกัน หูก็หนัก หนักแน่นไม่ใช่หูตึงนะ คือมีสติไม่ปล่อยให้อารมณ์ที่มาจากเสียงนะ ทำให้ขาดสติ ทำให้หลงทำให้เป็นทุกข์นะ เมื่อเป็นอย่างนั้นนะท่านจึงมี พระกันนี่ยาวนะ พระเนตร อาจจะเห็นว่าพระเนตรของพระองค์ มองต่ำ ทำไมจึง มองต่ำ คือพระเนตรของพระองค์นั้น ไม่มองหาเรื่อง ไม่สัดสายหาเรื่อง เห็นก็สักแต่ว่าเห็นเฉย นะ ไม่ เอาสิ่งที่เห็นมาเป็นขยะในใจ ไม่เอาสิ่งที่ได้ยินมาเป็นขยะในใจ จึง จึงสงบนิ่งแล้วแลอยู่ส่วนพระ วรกายก็ นั่งตรง นั่งตรงจะนั่งสมาธิก็ดีนั่งด้วยฐานที่มั่นคง คือมีฐานของพุทธะ มีฐานะของพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จึงไม่เอาฐานของโลก ไม่เอาการเคลื่อนไหวของโลกนั้น มาเป็นเครื่องครอบงำจิตใจ มีฐานของพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน งั้นพระวรกายของพระองค์ไม่ว่าจะเป็น พระ เศียรพระเกศ พระเนตรพระกัน พระนาสิก แม้แต่ พระชง ก็อยู่ในฐานที่มั่นคง เป็นอุชุปฏิปันโนก็คือเป็นผู้ปฏิบัติตรงตามพุทธะเป็นผู้มีพุทธะเกิดขึ้นในใจจึงรู้ว่างว่างเบาเย็นสบาย จึงไม่ปล่อยให้โลก โลกคือหมู่สัตว์ โลกคืออากาศ โลกคือแผ่นดิน โลกคือสรรพสิ่งก็ตาม นะพระพุทธะนี่จะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย กราบพระพุทธก็อย่าไปสะดุดทองคำ กราบพระธรรมก็อย่าไปขยำใบลานเล่น กราบพระสงฆ์ ก็อย่าไปถูกลูกหลานชาวบ้าน กราบพระพุทธอย่าสะดุดทองคำกราบพระธรรมก็จะขยำใบลาน กราบพระสงฆ์อย่าไปถูกลูกหลานชาวบ้าน เรากราบที่จิตที่ใจของเราโอปนยิโก เห็นก็น้อมไปใส่จิตใส่ใจว่าเรา เราเป็น ผู้เดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดาไหมมีนะโมนะโมไหม เห็นนะโม นะโมนะโมก็คือน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน เหมือนไหมพระเศียรพระเกศที่อยู่บนพระเศียรก็คือสัญลักษณ์โลกุตตรธรรม ก็คือ แหลมๆนะประกบมือประกบกันทั้งสองข้างไปไหนมาไหนสบายอ่อนน้อมถ่อมตนถอนอัสมิมานะ อยู่ตรงไหนก็สบายเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายนะ ก็ขอให้เรามีสติ เป็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่าปล่อยให้สิ่งที่เห็น สิ่งที่ได้ยิน นะ สิ่งที่ได้กลิ่นสิ่งที่สัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็ง สิ่งที่ได้เสวยด้วยอารมณ์ก็ตามให้เราได้ใช้สติสัมปชัญญะเป็นผู้ดูผู้รู้ เห็นตามความเป็นจริง แล้ว การประพฤติปฏิบัติของเรา การกราบการไหว้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะไหว้ด้วยปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเข้าใจ เข้าถึง สิ่งที่ พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นประทีปเป็นจักษุเป็นดวงตา เป็นดวงตาคือปัญญาท่านชี้ปัญญาชี้ทางออกบอกทางถูกเพราะฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายได้โอปนยิโกน้อมเข้าไป เราติดวังวนอะไรเราติดวังวนอะไร ก็ให้เราใช้ปัญญาออกมาจากวังวนนั้นซะ เพื่อความอิสระภาพเพื่อความพาราดอนภาพเพื่อความสมรรถนภาพแล้วก็ สุขุมคัมภีรภาพมีเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกรูปทุกนามทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญ